ค่ะ เก็บเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ พิกัดเก่านั่นละ มาแต่หม่องเก่าล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าโคกนี่มันเกิดเนาะ โคกใดเกิดเฮาก็มาโคกนั่นล่ะค่ะพี่น้อง พุ้น อันนี้เบิ่งในคนน้ำพองเคลียร์มันค่ะพี่น้อง เคลียร์มันขึ้น อันนี้สิเป็นเห็ดหน้ามุมในบาดนี้ค่ะพี่น้อง โคกนี่ หม่องเดิ่นนี่เป็นเห็ดหน้ามุม บ่แม่นเห็ดกอเด้บาดนี้ เป็นเห็ดหน้ามุมค่ะพี่น้อง กะต่าตั้งไว้ทางนี้ก่อน โอ้ย คนน้ำพองเคลียร์มันหมุนแหมค่ะพี่น้อง พุ้น พี่ พี่ค่ะ พี่ พี่ พุ้นพ่อบ้านว่าเงิงเพอเบอเพเวอยู่พุ้น นี่มีแต่เห็ดหน้ามุมค่ะพี่น้อง นี่ เห็ดดินนั่นล่ะค่ะ แนะนำว่าบางคนเขาจะเอิ้นว่าเห็ดดินนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งดู พี่ค่ะพี่น้อง พี่ เงื่องอยู่ทางใต้ขี้ดินพี่ค่ะพี่น้อง โอ้ย พี่ค่ะพี่น้อง พี่ โอ้ย พุ้นนะพี่น้อง นี่ คนน้ำพองเคลียร์มันออกค่ะ ค่ะ เคลียร์มันออก พี่ค่ะพี่น้อง พี่ พี่ โอ้ย พี่ พี่ ดอกนี้เบิ่งดู เอาดอกนี้เฒ่าแล้วให้มันเป็นเชื้อค่ะ ดอกใดมันเฒ่ามันเป็นเชื้อ เราก็เอาไว้ นี่ค่ะพี่น้อง พี่ พี่ ขี้น้อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง พี่ พี่ นี่เงื่องขี้ดินอยู่พี่ค่ะ อุ้ย พี่ค่ะพี่น้อง นี่ไง อุ้ย คือตะมันเถอะค่ะพี่น้อง นี่ไง อุ้ย พุ้น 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 มีแต่เห็ดค่ะพี่น้อง พุ้น พุ้น พี่น้อง โอ้ย เห็ด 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 ค่ะ อุ้ย พี่น้องเอ้ย มีตั้งแต่เห็ดนะ เห็ดดินค่ะพี่น้อง เพีย เงื่องขี้ดินขึ้นอยู่เพีย เพีย มีแต่เห็ดดินทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง นี่ นี่ ดอกน้อยๆอยู่หัวก็เกิดค่ะพี่น้องค่ะ พิกัดเก่าแล้วค่ะ แต่ว่าคนน้ำพองบ่ทันได้ย่างมาทางนี้จักเทื่อค่ะ หวัดดีเด้อค่ะ พี่น้องชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศค่ะ มื้อนี้ได้มาหาอยากหากิน มื้อนี้บ่ได้กินนำตลาดนัดค่ะพี่น้อง มาขึ้นโคกหาเก็บเห็ดค่ะพี่น้อง มื้อนี้หาเก็บเห็ด หาเก็บเห็ดอันดินค่ะพี่น้อง เพีย เบิ่งแหน่พี่น้อง พี่ พี่ แม่นหมดเลยเด้พุ้น เห็ดอันนี้มันสิเกิดเป็นหมู่ต่อค่ะพี่น้อง พี่ อุ้ย พี่ ปาด สะออนเห็ดเด้เนาะพี่น้อง อุ้ย พุ้น พุ้น เบิ่งแหน่ มีแต่อันเดียวค่ะพี่น้อง พุ้น เห็ด เห็ด เห็ดค่ะพี่น้อง พุ้น ปาดโธ่ เห็ดดินค่ะพี่น้อง นี่ พุ้น อยู่นำกอไม้พุ้นน่ะค่ะพี่น้อง แม่นเบิดเลยพุ้น เดี๋ยวเอายุ่มนี่ก่อนเด้อค่ะเด้อ เอายุ่มนี่ก่อนค่ะพี่น้อง ยุ่มนี่ก่อน เดือนเดียวนี่ก็สิได้หลายอยู่เด้อค่ะนี่ เดือนเดียวนี่ เดือนเดียวก็สิได้เป็นหม้อพุ้นน่ะ เป็นแกง บ่แม่นเป็นหม้อ เป็นแกงพุ้นค่ะพี่น้อง โอ้ย ยุง แต่ว่านี่พิกัดเก่านี่ พิกัดนี่ยุงหลายหลายค่ะพี่น้อง ก็หลายคือว่าแหละเนาะ มันอยู่ในป่าเนาะ มันอยู่ในป่าในโคกในดง นี่ค่ะ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยว เงื่องขี้ดินขึ้นอยู่ค่ะพี่น้อง นี่แต่เห็ดดินค่ะพี่น้อง เคลียร์มันขึ้นแล้วค่ะ นี่ดอกหนึ่งแม่นบ่ นี่ มีแต่เห็ดนะคะพี่น้อง มอง พี้ค่ะพี่น้อง เพี้ย เพี้ย เงื่องขี้ดินอยู่เพี้ยค่ะพี่น้อง อุ้ย พี้ดอกหนึ่งอีก อุ้ย พี่น้อง พี้หมู่หนึ่งอีกพุ้น อุ้ย ขี้ดินเงื่องๆ นี่ คนน้ำพองว่าสิแม่นเด้ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ มาลุ้นค่ะพี่น้องว่ามันสิแม่นบ่ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะพี่น้อง แม่นบ่นี่ เปิดเบิ่งก่อน แม่นอีหลี นี่ อุ้ย พี่น้องลงเนี่ย อันนี้มันบักหอย ฮอยบักหอยกินมัน ฮอยบักหอยกินมัน กินบ่ทันได้หมดค่ะพี่น้อง นี่ นี่ดอกหนึ่งอีก นี่ เงื่องอยู่ใต้ขี้ดินนี่ค่ะ นี่ เบิ่งเงื่องนี่สิแม่นบ่เด้อพี่น้องเด้อ ลุ้น ลุ้นค่ะพี่น้อง ลุ้น ลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง แม่นอีหลีนั่น ขี้ดินใบตอง ใบตองเงื่องๆ นี่แม่นเลยเด้อค่ะ นี่ แม่นเบิดเลยค่ะพี่น้อง พี้ เปิดให้พี่น้องเบิ่งเลยพี้ เปิดให้พี่น้องเบิ่งเลย บุญ ใบตองเงื่องๆ ใบตองโพ่งๆ ขึ้นแม่นหมดเลยค่ะพี่น้อง มีแต่เห็ดทั้งนั้นเลย อันนี้ก็มากินคือกันนี่ อันบักหอย โอ้ ขี้ไก่เกลือ ขี้เกลือ คันใบหม่องใดเงื่องๆ พู้นแม่นหมดเลยเด้ พี้ พี้ แม่นหมดเลยพี้ พี้ เงื่องๆ พี้พุ้น แม่นหมดเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ คนบ่มาหาใดบุพิกัดนี่ คนบ่มา คนมาบ่ฮอดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ หลายคักพี่น้อง พิกัดนี่สงสัยคนสิมาบ่ฮอดค่ะพี่น้อง นี่กีน้อยมัน นี่กีน้อยมันนี่ เห็นบ่ กีน้อย ดอกน้อยมัน ดอกน้อยก็หลายพี่ แม่นเคลียร์ขึ้น พี่ค่ะพี่น้อง คนน้ำพองเคลียร์มันออกนี่ไง พี่ดอกน้อยมัน ดอกน้อยมันค่ะนี่ ดอกน้อยมัน หม่องใดใบตองเงื่องๆ นี่แม่นหมดเลยเด้อค่ะพี่น้อง หม่องใดใบตองเงื่องๆ นี่ดอกหนึ่งอีกค่ะพี่น้อง แม่นหมดเลยพี่ เฮาเคลียร์มันขึ้นพี่ พี่ค่ะ เคลียร์มันขึ้น เคลียร์มันออก หม่องใดใบตองงะงะแม่นเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวย่างมาทางนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ ย่างมาเบิ่งทางนี้ก่อนค่ะพี่น้อง ใบตองหม่องใดงะงะเงื่องเงื่องนี่แม่นเลยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งหม่องนี้ก่อนค่ะ แม่นบ่นี่ แม่นบ่นี่ อุ้ย หม่องนี้บ่แม่น ค่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอตัวก่อนค่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งพิกัดใหม่ก่อนค่ะ ค่ะ ไปเบิ่งหม่องใหม่ก่อนค่ะพี่น้อง ก็สิออกจากหม่องนี้ไปหม่องใหม่ค่ะ หม่องใหม่คันมันหลายก็สิถ่ายมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอตัวก่อนค่ะ พ้อกันคลิปหน้าค่ะ